สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เสื้อทรงหลวมเกล็ดข้างนะคะ ก็เป็นไซส์งานขายหรือว่า ตัดใส่นะคะ ก็ช่างก็ลงตั้งแต่ไซส์ S จนถึง 3XL เลยนะคะ ไซส์ S ก็จะอยู่ที่ EP 167 นะคะ จนถึง 172 นะคะ ไซส์ S ก็จะอก 34 M ก็ 36 นะคะ L 38 XL นะคะ XL ก็จะอก 40 ส่วน 2XL ก็จะอก 42 นะคะ 3XL ก็จะอก 44 ก็สามารถเทียบไซส์นะคะ ตัดขายหรือว่าตัดใส่ได้เลยนะคะ เป็นเสื้อเข้ารูปหลวมนะคะ ก็ทำกันเลยค่ะ จากริมกระดาษนะคะ ตีเป็นเส้นกลางหน้า คลิปนี้เป็นไซส์ L นะคะ อก 38 ก็จากริมบนนะคะ ตีเป็นเส้นคอ จากเส้นคอนะคะ ยาวหน้า 36 เป็นเส้นเอวค่ะ แบ่งครึ่ง 18 เซน เป็นเส้นอกนะคะ แบ่งครึ่ง 9 เซน เป็นเส้นบ่าหน้าค่ะ ก็ได้แล้วตีเส้นเลยค่ะ เส้นบ่าหน้า รอบอก เส้นเอว จากเส้นเอวนะคะ วัดลงมา 20 เซน เป็นสะโพกใหญ่ แบ่ง 10 เซน เป็นสะโพกเล็กค่ะ สะโพกเล็ก สะโพกใหญ่ เรามาหาคอนะคะ ก็วัดเข้ามาค่ะ จากจุดปุ่มคอ 6 เซนครึ่ง 6 เซนครึ่ง ตีขึ้นมา7เซนค่ะ แบ่งครึ่ง3เซนครึ่ง3เซนครึ่ง ตีเป็นเส้นไหล่ค่ะ เราจะหาไหล่นะคะ ไหล่ไซส์ L 40 ค่ะ แบ่งครึ่งก็20วัดมานะคะ20ได้แล้วก็ตีเส้นเลยค่ะ เราจะหาเกล็ดไหล่นะคะ ก็แบ่งครึ่งค่ะ14เซนแบ่งครึ่งก็7เซน รอบอกไซส์ L นะคะ88หาร20ก็ 4.4 นะคะ เราใช้แค่ครึ่งเกล็ดค่ะ ก็ 2.2 นะคะ เป็นทรงหลวมนะคะเราใช้แค่ครึ่งเกล็ดพอค่ะ ก็ อกห่างนะคะ18ก็แบ่งครึ่งนะคะ9เซน จากจุดนี้นะคะ9เซน อกสูงค่ะ20ได้แล้วนะคะเราก็ตีเกล็ดไหล่เลยค่ะ เราหารอบอกนะคะ รอบอกไซส์ L 88บวกหลวม10เซนค่ะ98หาร4ก็24ครึ่งนะคะ เราทำหน้าใหญ่หลังเล็กนะคะ24ครึ่งบวก1ก็เป็น25ครึ่ง เราหาสะโพกค่ะ สะโพก98บวกหลวม8เซนนะคะก็เป็น106หาร4 26ครึ่ง ก็บวก1ค่ะเป็น27ครึ่ง จากจุดนี้นะคะ ได้แล้วก็ตีเส้นเลยค่ะ เป็นเส้นข้างนะคะ ทรงหลวมเราจะไม่หาเอวนะคะเพราะว่าด้านหน้าเขาจะไม่มีเกล็ดนะคะ ก็เสร็จแล้วเราทำชิ้นหลังเลยค่ะ ก็ตีมาเลยค่ะ เส้นคอ บ่าหลัง รอบอก เส้นเอว สะโพกเล็ก สะโพกใหญ่ ได้แล้วเราก็ตีเส้น กลางหลังเลยค่ะ เราจะหายาวหลังนะคะ ก็จากเส้นเอว วัดขึ้นมาทางคอนะคะ ยาวหลัง40ก็วัดขึ้นมาค่ะ40เราก็ตีเข้ามา7เซนค่ะ วัดขึ้น เซนครึ่ง ก็เราจะหาบาหลังนะคะ บาหลัง37ก็ครึ่งหนึ่ง18ครึ่งจากจุดนี้นะคะ ได้แล้วเราก็ตี7เซนค่ะ จากจุดนี้นะคะ ทุกตัวคือเป็นกฎนะคะ7เซน ก็เราจะดูในส่วนของ เส้นคอกับยาวหลังนะคะ4เซนก็คือแบ่งครึ่ง2เซนนะคะ เราก็เอา2เซนเนี่ยมาต่อนะคะต่อขึ้นมา2เซน แล้วก็จะหาไหล่40ก็ครึ่งหนึ่ง20นะคะ ได้แล้วเราก็ตีเส้นเลยค่ะ ก็ตีมาหาบาหลังเลยค่ะ เราหารอบอกนะคะ88บวกรวม10เซนก็98หาร4 24ครึ่งลบ1ค่ะ ก็เหลือ23ครึ่ง เราหาสะโพกค่ะ98บวกรวม8เซนนะคะก็106หาร4 26ครึ่งลบ1ก็25ครึ่งค่ะ เป็นเข้ารูปรวมนะคะของผู้หญิงก็เข้าเอวค่ะ1เซน เข้าให้เท่ากันนะคะ ก็โค้งเลยค่ะ ในจุดข้างที่เข้าเนี่ยเข้าเท่ากันนะคะหน้าหลังเพราะว่าเวลาวางแบบเกณฑ์ผ้าเนี่ย เขาจะได้เป็นแบบเกณฑ์เดียวกันนะคะแนวเดียวกัน ก็ได้แล้วเราก็ ตัดก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะปรับไหล่ ก็ปิดเกล็ดเลยค่ะ ปิดเกล็ดไหล่ อันนี้คือแม่แบบไซส์ L นะคะ เสื้อเข้ารูปหลวม สำหรับจะตัดใส่ก็เทียบไซส์เลยนะคะ ถ้าตัดขายก็เป็นไซส์ L อก 38 นะคะ ก็ไซส์ L เนี่ยก็งานขายก็ตัดบ่อยนะคะ เป็นไซส์ที่แบบ ทั่วๆไปนะคะ แต่งานขายที่ไม่ค่อยได้ตัดไซส์เลยก็คือไซส์ S นะคะ เพราะว่าเล็กมาก ก็ได้แล้วเราก็จะหาเส้นไหล่ใหม่นะคะ จากจุด7เซนที่แบ่ง3เซนครึ่งเนี่ย เราตีตรงๆออกมาเลยค่ะ ไหล่40แบ่งครึ่งก็20นะคะ เราวัดเข้ามาใหม่ค่ะ20เราก็ตีขึ้นมานี่เลยค่ะ บ่าหน้า35ครึ่งหนึ่งก็17ครึ่ง จากจุดนี้นะคะ วัดเข้ามาค่ะ17ครึ่ง เราจะปิดวงแขนนะคะ ก็จากบ่าหน้าวัดลงมาประมาณ2เซนนะคะ เราปิดเป็น1เซนค่ะ ก็ได้แล้วเราปรับไหล่นะคะ ก็จากเส้นอกนะคะ เส้นอก เราก็ เป็นฉากเลยค่ะ จนถึงจุดปลายไหล่นะคะ20จนถึงจุดปลายไหล่นะคะ20เซน เราก็เอา20เซนเนี่ยค่ะ มาวางที่เส้นอกชิ้นหลัง แล้วก็ถึงจุดปลายไหล่นี่นะคะ38ครึ่ง เราลบไป2เซนค่ะ เป็นกฎนะคะ ลบทุกตัว2เซน38ครึ่งลบ2เซนก็เหลือ36ครึ่ง เราจับแบ่งครึ่งเลยค่ะ ก็ได้ 18.25 นะคะเราก็วัดขึ้นมาค่ะ จากเส้นอกนะคะ 18.25 แล้วเราก็บวกขึ้นมาอีก2เซนค่ะ ทุกตัวนะคะเป็นกฎ ตีมาเลยค่ะ เราก็ได้เส้นที่ปรับไหล่แล้วนะคะ เส้นนี้เราก็ไม่ใช้แล้วนะคะ ชิ้นหน้า 18.25 จากเส้นอกนะคะเราก็ ขึ้นมาเลยค่ะ ชิ้นหน้าไม่ต้องบวกนะคะ ก็ได้แล้วก็ตีมาหาจุด ข้างคอเลยค่ะ เราก็ได้เส้นนี้แล้วนะคะปรับไหล่เส้นนี้เราก็ไม่ใช้นะคะ ตอนนี้เราจะมาหาวงแขน เราลงมาสัก ในจุดเนี้ยลงประมาณได้2เซนนะคะ ถ้าเราลงแบบต่ำมากเนี่ยเวลายกเนี่ยเขาจะตึงนะคะเอื้อมไม่ขึ้น หยิบของไม่ได้นะคะคือก็ประมาณ2เซน อันนี้เราลองลงมาก่อนค่ะ1เซน จากจุดข้างเนี่ย เราก็ทำเป็นฉาก ในส่วนของบ่าหน้าเนี่ยเราใช้ไม้ตรงนะคะเราใช้ไม้โค้งแต่งนิดนึงค่ะ เส้นเขาจะหายไปหน่อยนะคะทำให้เสื้อหวานขึ้นนะคะ เราก็มานี่เลยค่ะ การทำฉากอย่างเงี้ยคือทำเวลาเราวางไม้ ไว้ ไม้ปากนกแก้วเนี่ยเขาจะอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ทำฉากไว้เขาก็จะลงไปนะคะทำให้เสื้อเนี่ยเขาจะตึงนะคะคือเราทำไม้เนี่ยคือกันเขาไว้ เขาก็จะออกมาตามที่เราแบบสวยงามตามที่เราต้องการนะคะ คือแม่แบบเนี่ยใช้เวลานิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าทำแบบ ทำงานขายเนี่ยตัดได้เป็นร้อยๆตัวนะคะเรา โครงสร้างเขาจะสวยนะคะเสื้อออกมาก็ทรงสวย เราจับเส้นที่ปรับไหล่ชิ้นหลังนะคะ มาตรงคอ จุดข้างคอนะคะแล้วก็ไล่มา ตอนนี้เราเอาไหล่ชิ้นหน้าเป็นเกณฑ์ค่ะ เราใช้ไม้โค้งวางนะคะมาถึงบ่าหลัง เราก็ลงไปเลยค่ะ ส่วนตรงด้านข้างเนี่ยเราก็ทำฉากเหมือนกันนะคะ ก็ด้านหน้าเราลงไป1เซนเราก็ลง1เซนค่ะลงเท่ากัน ก็วางเป็นฉากมาเลยค่ะ ก็เราจะหารักแร้นะคะ ไซส์ L รักแร้42บวก8นะคะ ก็เป็น50เราก็วัดมาเลยค่ะ50ครึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะขาดเกินแบบ1เซนก็ได้นะคะ ตอนนี้เรายังเป็นแม่แบบนะคะคอนี่คือแล้วแต่แบบเลยนะคะ ถ้าเป็นคอก็คือปิด1เซนนะคะ แต่ถ้าเป็นปกก็ไม่ต้องนะคะ ตอนนี้เสื้อยาวนี่ขึ้นอยู่กับแบบนะคะแล้วแต่จากจุดข้างเนี่ยขึ้น1เซน ด้านหน้านี่ลง1เซนนะคะ คือด้านหน้าเนี่ยเขามีหน้าอกนะคะเขาจะได้ไม่เต๋อขึ้น ก็ใช้ไม้โค้งแต่งค่ะ ส่วนด้านหลัง ก็ ตรงกลางหลังเนี่ยคือ ไม่ต้องขึ้นนะคะแต่ด้านข้างเนี่ยขึ้น1เซน ตอนนี้ทรงหลวมเนี่ย ขึ้นอยู่กับแบบนะคะก็คือเนี่ยคือแม่แบบทรงหลวมนะคะตอนนี้การจะเอาเกล็ดหลังหรือไม่เอานี่คือแล้วแต่แบบเลยนะคะ ถ้าจะเอาเกล็ดหลังก็คือวัดเข้ามานะคะ เป็นแบบ ต่อกลางหลังก็1เซนนะคะ ส่วนถ้าจะเอาเกล็ด ก็แบ่งครึ่งเลยค่ะ ก็เข้ารูปหลวมเนี่ยส่วนมากถ้าเป็นเกล็ดก็คือ เกล็ดแบบ เย็บนะคะเย็บธรรมดา หรือเราจะไม่เอาคือตัวปล่อยก็ได้เพราะว่าเขาเป็นเข้ารูปหลวมนะคะเขาก็จะมีเข้าตรงข้างอยู่แล้ว อันนี้คือแล้วแต่แบบนะคะ แล้วก็เกล็ด3เซนแบ่งข้างละเซนครึ่ง อันนี้ไซส์ L เราเอาแค่เส้นอกค่ะ สะโพกเล็กสะโพกใหญ่แบ่งครึ่งเลยค่ะเป็นปลายเกล็ด เราไม่ต้องหาเอวนะคะเพราะว่า ด้านหน้าเขาไม่มีเกล็ด ยังไงก็ไม่คับนะคะ ตอนนี้เราจะ เปิดเกล็ดข้างทรงค่ะ เราใช้ กะดูนะคะประมาณ7 เซนนะคะ ในจุดนี้คือไม่ตายตัวนะคะขึ้นอยู่กับอกสูง ถ้าอกสูงเขาต่ำเราก็จะต้องแบบ ตามแบบลงมานะคะคือเราใช้มอง ตอนนี้เราลด ลงมา2 นิ้วค่ะ เราจะเย็บมาแค่นี้นะคะเราจะไม่เย็บมาถึงตรงจุดนี้นะคะ แยกเรียบเลยค่ะ ในเกล็ดเนี่ยนะคะ ไม่ให้เกิน3 เซนนะคะ ก็ใช้เส้นล่างค่ะ เต็มที่คือ3 เซนนะคะเพราะว่าถ้าใหญ่เกล็ดใหญ่แล้วเวลาเย็บเนี่ยเขาจะไม่สวยนะคะ อันนี้ก็ทรงเสื้อเป็นแม่แบบงานขายไซส์ L นะคะ ก็เรียบร้อยเรามาดูแขน ต้นแขน28ก็ต้นแขน28นะคะไซส์ L รักแร้เราบวก8ต้นแขนก็ต้องบวก8นะคะคือเท่ากัน ก็ได้36หาร2นะคะก็คือ18เราตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นกลางแขนนะคะ ก็18นะคะก็คือครึ่งหนึ่งก็คือ9จากจุดนี้มาก็คือ9 เซน จากจุดนี้มาก็คือ9ก็คือจากจุดนี้มาจุดนี้ก็คือ18เซนนะคะ อันนี้เป็นแขนหลักเซนหรือว่าแขนสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จากนี้ก็ลงมา9เซน ก็เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ หัวแขนเราขึ้น3เซนครึ่ง หรือ4เซนได้นะคะ อันนี้ด้านหลังด้านหน้า ด้านหลังเราลง เซนครึ่ง ท้องแขนลงเซนครึ่ง ด้านหน้าแบ่ง3 9เซนก็3เซน3เซนคือเท่าๆกันนะคะ เราก็ตีมาเลยค่ะเราจะใช้จุดนี้นะคะ แขนหลักเซนเวลา ในส่วนนี้นะคะเราแบ่ง3ส่วนค่ะ จะกะด้วยสายตาหรือว่าจะ วัดก็ได้นะคะแล้วแต่ ด้านหลังนี่เราขึ้น เซนครึ่ง ด้านหน้าขึ้นเซนครึ่ง ด้านหน้าลงเซนครึ่ง ด้านหลังลง1เซน ก็โค้งเลยค่ะ ด้านหลังเส้นเนี้ยเกือบเป็นเส้นตรงนะคะ ก็แขนยาว เราก็กะเอานะคะ10นิ้ว เราจะพับเส้นนี้นะคะแล้วก็จะกิ้งเส้นนี้ออกมาค่ะ ได้แล้วเราก็พับเส้นกลางเลยค่ะ ปลายแขนก็ ถ้าวัดพอดีก็บวกหลวม5เซนหาร2นะคะ แต่อันนี้เราจะ กะเอาค่ะ16ครึ่ง16ครึ่ง บางที่ก็จะใช้แขนหลักนิ้วนะคะ เพราะว่าจะเข้าง่ายกว่า หลักเซนนะคะ แต่ถ้าหลักเซนเนี่ยจะออกมางานจะสวยกว่านะคะ ก็ได้แล้วเราจะวน หัวแขนดูนะคะ ขาดไปนิดนึง เดี๋ยวดูชิ้นหลัง ขาดไปนิดนึง เราปรับในส่วนนี้ขึ้นนะคะ รักแร้42บวก8ก็50 24ชิ้นหน้าได้24 48ครึ่ง พอดีนะคะ เราจะไม่มีการเผื่อกระตุกรูดหัวแขนนะคะ เพราะว่าเป็นงานขาย ก็พอดีนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะแพทเทิร์น งานขายไซส์ L นะคะก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ